สำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับในชั่วโมงนี้ในช่วงปิดพักเบรกทีมชาติคงต้องบอกว่ามีคำถามอยู่คำถามหนึ่งนะครับที่กำลัง เป็นที่เป็นประเด็นอยู่นั่นก็คือเรื่องของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์กับการเล่นนะครับในพื้นที่มิดฟิลด์ตัวรับหมายเลขหกของทีมว่าถูกต้องเหมาะสมแล้วหรือยังเจอร์เก้นคล็อปตัดสินใจอย่างนี้นะครับเป็นความผิดพลาดหรือเปล่านี่คือสิ่งที่แฟนบอลหลายคนนะครับนอกจากแฟนบอลแล้วยังมีสื่อต่างๆนะครับในอังกฤษก็ตั้งข้อสังเกตเรื่องนี้เอาไว้เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าชั่วโมงนี้นะครับตัวเลือกต่างๆนานาของลิเวอร์พูลในการที่จะคัดเลือกมิดฟิลด์ตัวรับมันพอจะเป็นไปในทิศทางไหนได้บ้างถ้าหากว่า มีการคัดเลือกนะครับหรือการตั้งข้อสังเกตต่างๆเหล่านี้ขึ้นมาจะหาทางออกอย่างไรกับการเล่นมิดฟิลด์ตัวรับของลิเวอร์พูลนะครับก็คงต้องบอกว่ามันก็คงจะไปค้นคว้าแล้วก็นั่งคิดมามานั่งพูดคุยกันได้อยู่ห้าหัวข้อเหมือนกันหัวข้อแรกเลยก็คือเรื่องของการต้องใช้อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นี่แหละครับในมุมมองของเจอร์เก้นคล็อปนี่คือคนที่เหมาะสมที่สุดในเวลานี้แล้วก็ยังไม่มีใครสามารถที่จะเล่นได้ดีเท่ากับแม็กอลิสเตอร์ในชั่วโมงนี้ในมุมมองของเจอร์เก้นคล็อปซึ่งมันตรงข้ามกับแฟนบอลแล้วก็โดยเฉพาะสื่อของลิเวอร์พูลซึ่งตรงนี้นะครับจะทำอย่างไรดีที่จะต้องแก้ไขปัญหาในจุดนี้ถ้าหากยังจะยืนยันให้อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ยืนอยู่ในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับแบบนี้ก็คงต้องบอกว่ามันคงจะต้องมีการปรับแท็กติกบางอย่างในการยืนตำแหน่งในการที่จะโยกนะครับนักเตะหลายๆคนลงมาช่วยประคองอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับหรือไม่นะครับก็ใช้วิธีการยืนต่ำของมิดฟิลด์หมายเลขแปดคนใดคนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นโดมินิกโซบอสไลไม่ว่าจะเป็นไลอันกราเฟนแบกเคอร์ติสโจนต้องลงมาช่วยกันวิ่งช่วยกันเล่นเพื่อปิดพื้นที่ช่องว่างที่มันเหลืออยู่ที่เราได้เห็นจริงๆแล้วมันก็น่าเห็นใจอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับเพราะว่าการเล่นในตำแหน่งนี้ของเขากับการอยู่กับไบรตันมีไมเซสไกเซโดคอยคอยช่วยสกรีนหรือสองคนช่วยผลัดกันเข้าบอลตัดบอลมันก็เลยทำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นแต่มาเล่นกับลิเวอร์พูลมันโดดเดี่ยวนะครับยืนอยู่คนเดียวแล้วก็ฟุตบอลที่ในปัจจุบันที่พยายามที่จะลุมกันเข้ามาหลายทิศทางแบบนี้ก็ทำให้ดูเหมือนว่าอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์อาจจะยังไม่เหมาะสมหรือไม่มีความเสียเปรียบทั้งทางด้านร่างกายสมรรถนะต่างๆนะครับแล้วก็ดูเหมือนจะเสียของถ้าหากคิดว่าอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เล่นตรงนี้ไม่ดีก็ควรจะปรับให้คนอื่นมาเล่นแต่ว่าถ้าหากยืนยันเล่นก็คงต้องบอกว่าต้องใช้แท็กติกนี่แหละครับเข้ามามีส่วนช่วยก็อาจจะพอถูพอไถไปได้บ้างข้อที่สองเลยก็คือถ้าหากไม่ใช่อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์คนที่ เล่นในตำแหน่งนี้แล้วก็ถูกคาดหมายนะครับว่าจะมีประโยชน์มากนั่นก็คือโดมินิกโซโบสไลแต่มันจะทำยังไงล่ะถ้าโดมินิกโซโบสไลลงมาเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับมันก็ไม่มีอะไรแตกต่างกันกับการที่ใช้อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์หรือไม่เพราะว่าตรงนี้นะครับทางลิเวอร์พูลเองแล้วก็ทางทีมชาติฮังการีเองพยายามที่จะมีความคิดเหมือนกันนะที่จะให้โซโบนะครับลงมายืนอยู่ในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับซึ่งตัวนักเตะเองอาจจะไม่ค่อยอยากจะเล่นแต่ถามว่าถ้าเล่นแล้วเล่นได้ดีไหมก็เล่นได้ดีเช่นเดียวกันเราได้เห็นแล้วนะครับในบางนัดที่ลิเวอร์พูลเหลือผู้เล่นแค่สิบตัวเราเห็นโซโบลงมาปักหลักยืนอยู่ตรงกลางตรงจุดนี้แล้วก็สามารถที่จะใช้พลังความสามารถของตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปร่างที่โดดเด่นการเล่นลูกอากาศกลางอากาศได้ดีการวางบอลยาวๆโต้กลับให้กับเพื่อนได้แม่นยำตรงนี้โซโบทำให้เห็นแล้วเพียงแต่มันจะเป็นการเสียของไม่ได้แตกต่างอะไรจากอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์หรือเปล่าตรงนี้นะครับหรือถ้าใช้โซโบจะลองดูไหมให้อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ขึ้นไปปั้นเกมแล้วก็วิ่งอยู่ด้านหน้าด้านบนอย่างค่อนข้างอิสระมากขึ้นเหมือนอย่างที่โซโบทำตรงนี้ถ้าเป็นแฟนบอลอยากจะเห็นระหว่างใครคนใดคนหนึ่งถ้าจะต้องลงมาปักหลักตรงตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับอยากจะได้ใครนะครับระหว่างโซโบกับแม็กกาตรงนี้ก็น่าคิดเหมือนกันแต่ผลที่ได้มันก็จะมีเหตุผลคล้ายๆกันนั่นแหละว่าจะมีการเสียของขึ้นไปซึ่งหลายคนอยากเห็นสองคนนี้เล่นคู่กันมากกว่าหรือจะเป็นอย่างนี้ครับในข้อที่สามใช้ทั้งโซโบและก็อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ลงมาปักหลักยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับด้วยกันทั้งคู่เลยน่าจะเล่นเข้าขากันได้ด้วยมีความเหนียวแน่นมากขึ้นแล้วก็ใช้มิดฟิลด์หมายเลขแปดเพียงแค่คนเดียวเปลี่ยนขึ้นเป็นเป็น playmaker ดันขึ้นไปสนับสนุนทางด้านกองหน้าสามคนของลิเวอร์พูลเลยอย่างเต็มที่จะเอาอย่างนั้นหรือเปล่ามันก็ยังเป็นทางออกก็เป็นไปได้แต่ประเด็นสำคัญคือมันต้องเปลี่ยนระบบการเล่นจาก สี่ สาม สาม ของเจอร์เก้นคล็อปไงครับมันก็เลยน่าจะเป็น choice ที่น่าจะเกิดขึ้นแต่ถามว่าถ้าจะเล่นแบบน่าสนใจในเมื่อว่าจะต้องใช้ทั้งสองคนนะครับลงมายืนด้วยกันแล้วก็ยังเวลาเกมรุกอาจจะมีใครขึ้นไปสนับสนุนอะไรกันบ้างหรือมีการสอดประสานขึ้นไปนะครับเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งตอนเล่นเกมรุกก็น่าสนใจเหมือนกันแต่อย่างที่บอกนะครับถ้าจะต้องให้เปลี่ยนระบบการเล่นกันไปเลยดูเหมือนว่าเจอร์เก้นคล็อปอาจจะไม่ใช้เรื่องราวตรงจุดนี้นะครับเข้ามามีส่วนที่จะทำให้ปรับแผนของลิเวอร์พูลเพราะว่ามันอาจจะยาวนานเขาเรียกว่ามันอาจจะต้องมีการความเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะนะครับก็เลยทำให้น่าสนใจจริงแต่มันไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นจริงได้ง่ายสักเท่าไหร่ถ้าหากว่าจะต้องใช้มิดฟิลด์ตัวรับสองคนแล้วกลายเป็นสองผู้เล่นตัวหลักของทีมนะครับอย่าลืมนะครับว่า ในตำแหน่งมิดฟิลด์ของลิเวอร์พูลณปัจจุบันสามคนนี้ทั้งโดมินิกโซบอสไลและอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์แทบจะการันตีผู้เล่นตัวจริงของทีมไปแล้วเหลือพื้นที่เพียงแค่ตำแหน่งเดียวให้หลายๆคนมาแย่งชิงกันลงสนามไม่ว่าจะเป็นกราเฟนแบกฮาวิเอเลียตเคอร์ติสโจนนะครับตรงจุดนี้ก็พวกนี้สามคนพยายามจะแย่งตำแหน่งกันอยู่ก็ลองมาดูกันว่าจะเอาอย่างไรนะครับเพียงแต่ว่าลองคิดแล้วก็ลองจินตนาการดูว่าถ้าหากเป็นแบบนี้มันพอจะสวยหรูได้ไหมนะครับข้อต่อมาก็คือเรื่องของวาตารุเอนโดวาตารุเอนโดคือมิดฟิลด์ตัวรับแท้ๆที่เหลืออยู่ในทีมลิเวอร์พูลในปัจจุบันนี้แล้วก็ถูกคาดหมายคาดหวังกันเอาไว้นะครับหลังจากที่ลิเวอร์พูลพลาดท่าไม่ได้ตัวทั้งมอยเซสไกเซโดและโรเมโอลาเวียเข้ามาสู่ทีมเพราะฉะนั้นทางเลือกตัวสุดท้ายที่เจอร์เก้นคล็อปตัดสินใจในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับคือการไปคว้ากัปตันทีมชาติญี่ปุ่นคนนี้มาโดยคาดหวังว่าประสบการณ์ในเวทีบุนเดสลีกานะครับแล้วก็ผลงานในทีมชาติญี่ปุ่นน่าจะการันตีได้แต่ตอนนี้นะครับวาตารุเอนโดยังไม่สามารถที่จะปรับตัวได้น่าพอใจแล้วก็เจอร์เก้นคล็อปยังไม่เสี่ยงที่จะเอาลงเล่นซึ่งตรงนี้มันก็ทำให้เสียเวลาไปพอสมควรหลายคนเริ่มเรียกร้องแล้วนะครับว่าน่าจะให้โอกาสวาตารุเอนโดลงมาเลยลงมาเล่นเลยแล้วก็ดันสองคนนี้นะครับโดมินิกโซบอสไลกับอเล็กซิสแมลิสเตอร์ขึ้นไปด้านบนเลยแล้วมันน่าจะมีผลที่ดีมากกว่าการใช้อเล็กซิสแมคอลิสเตอร์เพราะอย่างน้อยๆวาตารุเอนโดก็คือมิดฟิลด์ตัวรับที่สามารถที่จะรับบทบาทต่างๆตรงนี้ได้เป็นธรรมชาติมากกว่าขณะเดียวกันจะได้ประโยชน์จากทั้งอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์และโดมินิกโซบอสไลได้อย่างเต็มที่ด้วยเช่นเดียวกันซึ่งถ้าเป็นเช่นนี้มันจะทำให้ประสิทธิภาพสูงสุดมันเกิดขึ้นในแดนกลางของลิเวอร์พูลหรือไม่เพียงแต่ตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะจับตรงนี้นะครับทั้งหมดมารวมกันได้อย่างจริงจังนะครับในสนามซ้อมเราไม่เห็นว่ามีการทดสอบหรือไม่แต่ในสนามจริงยังแทบจะไม่ได้เห็นนะครับเป็นรูปเป็นร่างในการที่จะเอาสามคนนี้มาเป็นส่วนผสมอย่างลงตัวให้กับลิเวอร์พูลได้อย่างไรเพราะอย่างน้อยๆที่สุดนะครับในการเล่นของลิเวอร์พูลก็ ในระยะหลังๆอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์ก็โดนไล่ออกนะครับแล้วก็ผู้เล่นมันไม่อยู่ครบสิบเอ็ดคนเนี่ยอยู่หลายนัดเหมือนกันเพราะฉะนั้นในการปรับระบบการยืนต่างๆนะครับของลิเวอร์พูลมันเลยอาจจะยังไม่เห็นความลงตัวสักเท่าไหร่ด้วยที่สำคัญเลยก็คือคนหนึ่งที่ยังเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับแล้วก็ยังติดตาติดใจแล้วก็น่าจะทำได้ดีนั่นก็คือทั้งติอาโก้คันตาล่าหรือแม้กระทั่งสเตฟานไบเซติชนะครับยังมีอาการบาดเจ็บอยู่ถ้าหากรอให้สองคนนี้ฟิตสมบูรณ์กลับมาอาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่เจนคอปจะใช้ลงมาเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์หมายเลขหกตรงจุดนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันเพียงแต่มันจะการันตีได้เมื่อไหร่ว่าเตียโก้กันตาล่าจะคืนสนามมาได้เร็วที่สุดตอนไหนเล่นแล้ว จะบาดเจ็บอีกหรือไม่ตรงนี้การันตีอะไรไม่ได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของสเตฟานไบเซติชด้วยความที่อายุน้อยไม่ได้เร่งรีบอะไรมากมายอาการบาดเจ็บตรงจุดนี้เป็นที่น่ากังวลและเจอร์เกนคล็อปก็พยายามจะใช้งานอย่างระมัดระวังถามว่าเด็กคนนี้มีแววไหมมีแน่นอนอยู่แล้วนะครับแล้วก็ท่าทางจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกของอนาคตของลิเวอร์พูลยาวๆด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็ยังไม่สามารถที่จะมีความชัดเจนได้ว่าจะพร้อมสมบูรณ์เต็มที่เพื่อลิเวอร์พูลในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับเมื่อไหร่เหมือนกันเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกทางออกซึ่งมันต้องอยู่ที่เจอร์เกนคล็อปกล้าตัดสินใจว่าจะใช้วาตารุเอนโดหรือไม่เช่นเดียวกับการใช้เวลารออีกสองคนกลับมาสู่ตำแหน่งตัวจริงฟิตสมบูรณ์และพร้อมที่จะลงเล่นนะครับกับทีมชุดปัจจุบันได้ตอนไหนเท่านั้นเองข้อสุดท้ายเลยก็น่าจะเป็นเรื่องของการรอให้ถึงเดือนมกราคมนะครับให้ถึงเดือนมกราคมแล้วตลาดหน้าหนาวเปิดและลิเวอร์พูลเดินหน้าช้อปปิ้งหามิดฟิลด์ตัวรับระดับคุณภาพเข้ามาสู่ทีมในช่วงเวลานั้นให้ได้อีกอย่างน้อยหนึ่งคนก็น่าจะทำให้มีโอกาสที่จะได้มิดฟิลด์ตัวรับอาชีพนะครับเข้ามาแล้วก็ส่วนผสมต่างๆของลิเวอร์พูลน่าจะมีความลงตัวขึ้นกว่าปัจจุบันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้ข่าวกับอังเดรที่เล่นอยู่กับฟลูมิเนนเซ่แล้วก็ผ่านทะลุเข้าชิงกับโบคาจูเนียในศึกโคปาลิเบตาดอเลสแล้วนะครับแล้วก็เรื่องของนัดชิงชนะเลิศคู่นี้ก็น่าจะเริ่มต้นกันในช่วงประมาณเดือนหน้าแล้วทางฟลูมิเนนเซ่ต้นสังกัดก็พร้อมแล้วครับพร้อมที่จะปล่อยอังเดรออกจากทีมซึ่งลิเวอร์พูลเองก็พยายามที่จะตามจีบมาตั้งแต่ซัมเมอร์แต่ทางฟลูมิเนนเซ่เองยืนยันหนักแน่นไม่ปล่อยแน่นอนนะครับเพราะเขามีหวังกับฟุตบอลรายการนี้เป็นอย่างมากแล้วก็อยากจะได้ตัวอังเดรเก็บไว้ใช้งานให้เสร็จภารกิจตรงนี้ซะก่อนแล้วฟลูมิเนนเซ่ก็ทะลุผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จแล้วเหมือนกันอยู่ที่ว่าจะได้แชมป์อย่างที่เขาต้องการหรือไม่เท่านั้นซึ่งถ้าถึงตรงจุดนี้น่าสนใจเลยครับเพราะข่าวว่าลิเวอร์พูลเองก็ยังไม่ได้ขยับสายตาออกจากการที่ไปสืบเสาะดูฟอร์มการเล่นดูพัฒนาการของอังเดรในช่วงเวลาที่ผ่านมาหลังจากตลาดนักเตะปิดลงปิดลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วยังทำงานอยู่ตลอดเวลาแล้วก็มีข่าวด้วยเช่นกันนะครับว่ามีโอกาสนะครับที่จะเดินหน้าแล้วก็คว้าตัวเข้ามาในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ทันทีเหมือนกันเนื่องจากองค์ประกอบหลายๆสิ่งหลายๆอย่างของอังเดรมันเข้าแล้วก็เหมาะกับสเปคนะครับแล้วก็ความพร้อมของลิเวอร์พูลที่จะคว้าตัวเข้ามาให้ได้นั่นหมายความว่ายังไงครับนั่นหมายความว่าหนึ่งคืออายุน้อยสองคือมิดฟิลด์ตัวรับอาชีพสามมีเทคนิคที่สูงนะครับข้อสุดท้ายสำคัญมากคือเรื่องของราคาที่จะสามารถหยิบจับอังเดรในตอนนี้ถือว่าไม่ได้หนักเลยเงินประมาณสามสิบล้านยูโรไม่เกินหรือยี่สิบกว่าล้านปอนด์เท่านั้นแลกกับอนาคตไกลของนักเตะที่ว่ากันว่าจะก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักของทีมชาติบราซิลในอนาคตข้างหน้าได้ถือว่าคุ้มค่าทีนี้อยู่ที่ลิเวอร์พูลแล้วละครับว่าจะเอาอย่างไรจะเดินหน้าอย่างไร แล้วก็จะมีการติดต่อล่วงหน้าอย่างไงหรือไม่นะครับเพราะว่ากำหนดการของอังเดรมันเสร็จสิ้นก่อนที่จะตลาดหน้าหนาวจะเปิดจะไปจองตัวเลยแล้วก็ตัดปัญหาที่จะต้องมีคู่แข่งมาคว้าตัวในช่วงตลาดหน้าหนาวแข่งขันกันแล้วทำให้ราคามันโก่งขึ้นไปหรือไม่ตรงนี้ก็น่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือทางออกทางเลือกนะครับที่พอจะเป็นไปได้ในการที่หลายคนวิพากษ์วิจารณ์กันเกี่ยวกับการเล่นของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ในปัจจุบันนี้อย่างที่บอกไปนะครับเคยเขียนเอาไว้ในงานของเพจแปะปากมากเอาไว้แล้วว่าก็น่าเห็นใจเจอร์เกนคล็อปเหมือนกันมันคือสิ่งที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกของเจอร์เกนคล็อปถามว่าเจอร์เกนคล็อปรู้ดีไหมว่าจริงๆแล้วอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ไม่ได้เหมาะสม ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือดีที่สุดในการเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับแต่สถานการณ์มันจำเป็นที่ทำให้เขาต้องยังยืนยันที่จะใช้งานอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์แบบนี้นะครับเพราะว่าน่าจะมาจากการฝึกซ้อมการปรึกษากันจากกับบรรดาสตาฟโค้ชหลายๆคนแล้วสิ่งเหล่านี้นะครับมันยังมีเรื่องราวที่เหมาะสมที่สุดที่อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ยังเป็นทางเลือกในมุมมองของคล็อปที่ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ในเวลานี้นะครับเพราะฉะนั้นก็หลายคนก็อาจจะอึดอัดใจให้เวลาสักนิดนึงนะครับว่ามันจะลงตัวหรือไม่เกมผ่านไปแล้วในเฉพาะในพรีเมียร์ลีกแปดนัดแม้ว่ามันอาจจะดูมีเรื่องของเขาเรียกว่าเป็นจุดอ่อนสักเล็กน้อยในอนาคตมันอาจจะดีขึ้นไปเรื่อยๆก็ได้เพราะว่าตัวนักเตะเองนะครับแม็กอลิสเตอร์ก็ยืนยันว่าเขาเองยัง happy ที่จะได้เล่นในตรงตรงตำแหน่งนี้นะครับเพราะฉะนั้นเขาเองพร้อมที่จะทำตามคำมอบหมายที่เจอร์เกนคล็อปอยากจะไว้ใจและให้เขาเล่นตรงจุดนี้ต่อไปเหมือนกันเพราะนั้นก็คือต้องใช้เวลาเอาง่ายๆเลยนะครับว่าจะเป็นอย่างไรเพราะนั้นก็เอาใจช่วยกันแล้วเพื่อนๆล่ะครับในหัวข้อทั้งหมดที่พูดมาในวันนี้คิดว่าข้อไหนน่าสนใจและอยากจะให้มันเกิดขึ้นหรือมีการทดสอบระบบหรือว่ายังจำเป็นนะครับที่จะต้องใช้อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์หรือใครก็ได้ไปก่อนเพื่อรออังเดรเข้ามาเป็นส่วนผสมเติมเต็มในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้แล้วก็คิดว่ายังจะสามารถที่จะประคับประคองให้ผลงานของลิเวอร์พูลยังเกาะกลุ่มนำในศึกพรีเมียร์ลีกอย่างนี้ไปได้ก่อนน่าจะเป็นทางที่ดีที่สุดนะครับก็ลองมาตอบคำถามกันในคอมเมนต์ได้เช่นเดียวกันนะครับมันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันก็กลับมาพบกันใหม่ว่ามีอะไรน่าสนใจในประเด็นของลิเวอร์พูลในช่วงปิดพักเบรกทีมชาติแบบนี้นะครับติดตามได้เป็นประจำที่นี่เหมือนเดิมขอบคุณครับ